ครับวันนี้มารีวิวอีซูซุมังกรทองครับ TFR ปี 1995 ครับ หน้าหนูครับ SLX ครับ ไฟฟ้า รถคันนี้เดิมทั้งลำครับ ดูภายในครับ พวงมาลัยสวยเลยครับ รถมือเดียวครับ ไมล์180,000ครับ ภายในชมภายในสวยเยี่ยมเลยครับ เบาะผ้าตึงๆเลยครับก่อนกำมะหยี่ตึงๆเลย เติมชมรอบคันครับ สภาพนี้ไม่ค่อยมีให้ได้ชมแล้วนะครับ รถเกือบ 30 ปี ยังมีให้เห็นก็ลำนี้แหละครับ เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากครับ ยางใหม่4 เส้นเลยนะครับ ช่วงล่างแน่นปึ๊ก รถขับดีครับ เดิมครับ ดูภายในกระบะครับ ซุ้มล้อสวย รอนสวย ไปเก็บสวย ไม่มีตำหนิเลยนะครับ รถคันนี้ แน่นปึ๊ก เดิมครับโซล่าเท่านั้น ของประตูสวย กระจกขึ้นลง นิ่มๆ ไม่มีอืด แอร์ฉ่ำ ระบบไฟครบ ดูคอนโซลครับ อย่างกับป้ายแดงครับ วิทยุโซนี่ครับ เดิมโรงงานเลยครับ ระบบเปลี่ยน ไอ้วอลลุ่มเพิ่มเสียง เป็นของโซนี่ครับ ที่ติดมาเจ้าของติดมาเลยครับ สุมซอกน็อตเดิมนะครับ ไม่มีขยับ ลำโพง ครับแคบ กิ๊บเลยครับ ชมห้องเครื่องครับ สติ๊กเกอร์ครบ ท่อน้ำครบ เครื่องนิ่มสโลนิ่มมากครับ เดิม เดิมครับ เดิม ปากวาล์วสวย จากโรงงานครับสีแต้มจากโรงงาน ผมซอกสวยทุกจุด โลนิ่มครับ น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วครับน้ำมันเครื่อง ครับ ฟิล์มหน้าเต็มครับ หาดูยากครับสภาพแบบนี้ครับ ราคาเปิดไว้ 189,000 บาทครับ สนใจโทรมาสอบถามได้ครับ วุฒิไกรรถสวย 096-643-1757 ครับ ขอบคุณครับ